มาเลย แล้วที่สำคัญก่อนจากกันไปในไลฟ์สดนี้ตบท้ายท้ายสุดเลยสิมีแนวทางของเลขลาวพัฒนามื้ออื่นให้นำผู้ใดอยากได้ลาวพัฒนางวดแล้วงวดที่แล้วแตกอยู่นะ 2002 นะคะ เพราะฉะนั้นใครตามเลขเจ๊กุ้งบอกเลยว่าโอ้สุดปังจริงๆนะคะ สุดปังอีหลีพี่น้องค่ะอ่ะแล้วๆค่ะใครยังบ่กดไลค์ฝากกดไลค์เลย เขามาผู้ใดยังบ่กดแชร์ฝากกดแชร์เด้อผู้ใดยังบ่ได้พิมพ์ทักทายสวัสดีกันกับฝากพิมพ์ทักทายสวัสดีกันขึ้นมาพี่น้องค่ะ รีบพิมพ์ทักทายสวัสดีขึ้นมาเลยนะ ไม่งั้นคุณจะพลาดแนวทางนะคะ ถ้าเจ๊โมโหลงจากไลฟ์สดเลยนะ ถ้ายอดคอมเมนต์ไม่ขึ้นยอดไลค์ไม่ขึ้นยอดแชร์ไม่ไปนะคะ เพราะฉะนั้นเขามาแล้วๆฝากกดไลค์กดแชร์ดันคอมเมนต์ขึ้นมาโหลด ให้รู้สึกว่ามีหมู่ค่ะ ขั้นตอนนี้รู้สึกว่าบ่มีหมู่ลงโหลดเดียวพี่น้องค่ะบ่ได้ฟังฝากฟังไฟอีหยังเด้อ่ะเร็ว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  เร็ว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 ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ขึ้นมาเลยว่า ดาวโจรค่ะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ดันคอมเมนต์ขึ้นมาเลยว่าดาววีก็ได้อะพิมพ์ดาววีดันดาววีขึ้นมาทุกคนค่ะ พิมพ์ดาววีดันดาววีขึ้นมาเลยไพ่เขามาแล้วพิมพ์ดาววีดันดาววีขึ้นมาค่ะ สวัสดี139 คนค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ดันคอมเมนต์ขึ้นมาเลย ดันคอมเมนต์ขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวแจกดาว VIP ให้นะคะ ส่วนวันนี้บอกว่าจะมาแจกเลขรัฐบาลแจกยังไงเจ๊กุ้ง ลิงก์ด้านล่างทุกคนค่ะ กดเข้าไปขอกับแอดมินได้เลย กดเข้าไปขอกับแอดมินได้เลยนะ บอกว่าขอเลขรัฐบาลไทยปูแสะย่าแสะแล้วก็เลขความฝันเจ๊กุ้งพารวยนะคะ กดเข้าไปขอกับแอดมินลิงก์ด้านล่างค่ะ บอกแอดมินบ้านตีหน่อยว่า มาจากเจ๊กุ้งพารวย ขอแนวทางรัฐบาลไทยแน่ บอกแอดมินเด้อพี่น้องเด้ออ่ะ คุณไฮสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด่วนๆทุกคนค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด่วนๆโอ้ยทุกคนวันนี้นะคะ มีแบบว่าเนี่ย วันนี้ใครดูที่เพจเจบ้าง ใครดูเพจเจบ้างวันเนี้ย คือ โอ้ ใบแนวทางคนเห็นไหมที่เจแชร์ลงไปวันเนี้ย แตก3รอบเลย ใครเห็นบ้างอะวันนี้ใครดูหน้าเพจ สุดยอดเจ๊กุ้งแม่นมากขอบคุณค่ะพี่ขาขอบคุณค่ะอ่ะไผเบิ่งหน้าเพจไผเห็นหน้าเพจเนี่ยมื้อนี้ว่าเจ๊กุ้งลงเลขหยังไงเนี่ยพี่น้องเลขปังอีหลีค่ะ เลขปังอีหลีจักแชร์เลขผู้ใดมาเลขผู้ใดก็บ่รู้ค่ะแตก3รอบบ่พอเลขตัวเองก็ใบเดียวแตก3รอบเช่นกันนะคะมื้ออื่นเอาอีกบ่พี่น้องคะมื้ออื่นเอาอีกบ่เลข5น้อยแบบปังๆแบบนี้คันเอาเด้อกดลิงก์เข้าไปรอเจอยู่ในกลุ่มแต่ตอนนี้เดี๋ยวสิให้เลขฮานอยเอ็กต้ากับดาวโจน VIP ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะให้ฮานอยเอ็กตร้าก่อนดีกว่าทุกคนเดี๋ยวจะเอาไปซื้อไปแทงไม่ทันเด้ออ่ะพี่น้องคะผู้ใดเคยเล่นฮานอยเอ็กตร้าเด้อลองเอาไปซื้อตามดูนะบอกเลยนะคะว่าแนวทางฮานอยเอ็กตร้าเจ๊กุ้งคือปังมากๆปังอีหลีปังอีหลอพี่น้องคะผู้ใดบ่เคยตามนี่ลองตามเบิ่งเลย ใครไม่เคยตามลองตามดูนะฮานอยเอ็กต้านะคะอยากให้ทุกคนตามจริงๆอันนี้คืออยากให้ตามจริงๆทุกคนค่ะคือปังมากแม่นมากโดยเฉพาะสายวิ่งสายรูดนะ สายวิ่งสายรูดคือมาบ่อยมากมาทุกวันปังจริงๆทุกคนค่ะถ้าใครตามไปนี้นะแค่คิดจะหาค่าปลาทูค่ากับข้าวรับรองว่าได้ทุกวันทุกคนค่ะหาค่ากับเขาค่าปลาทูได้ทุกมือค่ะฮานอยเอ็กตาเนาะพี่น้องค่ะอ่ะใครแคปเสร็จแล้วบ้างแคปเสร็จหรือบ้างเดี๋ยวจะนับ1 ถึง 3นะแคปเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเลื่อนไปต่อกับดาวโจนส์ VIP เลยอ่ะทุกคนจ๋านับ1ค่ะนับ2ค่ะนับ3ค่ะส่วนไผเด้อได้แนวทางไปแล้วยังบ่มีหม่องซื้อบ่มีหม่องแทงพี่น้องค่ะลิงก์ด้านล่างเฝ้ากดเขาไปเลยกดเขาไปแล้วเจอบ้านตีน้อยค่ะเห็นบ้านตีน้อยบอกแอดมินเลยว่ามาจากเจ๊กุ้งพารวยนะคะขอแนวทางรัฐบาลไทยแน่เหล็กปูแซะงาแซะเนาะค่ะเนาะแล้วกลับไปขอแนวทางของเหล็กความฝันน้ำเด้อผู้ใดยังบ่ได้แนวทางเฝ้ากดเข้าไปค่ะพี่น้องค่ะแล้ววันนี้อย่าลืมเอาฮานอยเอ็กตร้าไปซื้อไปแทงกับบ้านตีน้อยให้เจ๊ด้วยนะคะอย่าลืมเอาแนวทางฮานอยเอ็กต้าไปซื้อไปแทงที่บ้านตีน้อยให้เจ๊ด้วยมาทุกคนคะแคปเสร็จหรือยังถ้าแคปเสร็จกันแล้วนะคะพิมพ์คอมเมนต์ขึ้นมาเลยว่า ดาวโจน VIP ค่ะ ใครจะตาม VIP ต่อพิมพ์ขึ้นมา ให้เป็นยอมๆค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดที่ตามดาวโจน VIP พิมพ์ขึ้นมาต่อเลยค่ะว่าดาว VIP ตามขึ้นมาพิมพ์ขึ้นมาค่ะว่าดาว V ทุกคนค่ะพิมพ์ดาว V ดันดาว V ขึ้นมาค่ะพิมพ์ดาว V ดันดาว V ขึ้นมาเลยใครจะตามดาวโจร VIP ต่อใครจะตามดาวโจร VIP ต่อพิมพ์ขึ้นมาดันขึ้นมาเดี๋ยวจะให้ดาวโจร VIP นะพี่นะเดี๋ยวจะให้ดาวโจร VIP นะพี่นะเดี๋ยวจะให้ดาวโจร VIP นะคะใครจะตามเจกุ้งพารวยวันนี้ดาวโจร VIP ใครจะตามพิมพ์ขึ้นมาค่ะพี่พิมพ์ขึ้นมาเลยว่าดาววีค่ะเร็วๆด่วนๆเร็วๆเร็วๆอยากนอนก็อยากนอนเมื่อยก็เมื่อยนี่นั่งรถเขาก็มาหอดพี่น้องคะนั่งรถมาตั้งแต่เชียงใหม่จนหอดอยุธยาเมื่อยบ่ยังต้องมานั่งเว้าแวะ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 เว้าอยู่ป่านนี้ยังมีไผเว้านำเว้าอยู่ป่านนี้ยังบ่ดันคอมเมนต์ขึ้นมาอยู่เอาบ่ค่ะดาวโจร VIP มื้อนี้ถ้าเอาพิมพ์ขึ้นมาเลยว่าดาวโจร VIP ค่ะ
นั่งขึ้นมือเลยถามบอกเลย
นั่งเว้าจนเมื่อยเลยที่นี่เว้าแวะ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 อยู่ยังบ่เว้านำนี่บ่เห็นบ่นี่บ่เห็นบ่เห็นบ่คนนี่นั่งโตดโปดอยู่เนี่ยว่าอะไรสดแน่น่ะ
พี่อ้ำโคตรแข็ง
ไปนะคะเนี่ย
พี่อ้ำโคตรแข็งอะ
ว่าไง
เร็วๆวันนี้แตกกี่รอบวันนี้แตกกี่รอบ
สวัสดีครับ วันนี้แจก3 รอบครับปังมาก
นะทุกคน
แป๊บนึงกำลังตาบวม
คือ เอา
เอ้ย
ทุกคนวันนี้คือบอกว่าถ้าใครเห็นใบแนวทางของเฮียฟิกนะคือแตกเยอะมากแตก3รอบทุกคน
เฮียฟีคือใครคะ
เฮียฟิกคือ
อ่ะคือใครครับ
ใครตามแนวทางเฮียฟิกได้เป็นเด็กปั้นนะทุกคนนะตอนนี้กำลังจะปั้นนะตอนนี้กำลังจะปั้น เอามาแล้วกดไลค์กดแชร์อ่ะทุกคนพิมพ์ดาวโจน VIP ขึ้นมาเดี๋ยวจะให้เลขเฮียนะเดี๋ยวจะให้เฮียให้เลขด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้เฮียให้ลาวดีกว่าขนาดวันนี้นะฮานอยยังปังขนาดนี้แล้วพรุ่งนี้ทุกคนคิดดูว่าลาวจะปังขนาดไหนนะคะพรุ่งนี้ลาวเฮียจะปังไหมอ่ะใครอยากได้ดาวโจน VIP พิมพ์ขึ้นมาก่อนพิมพ์ขึ้นมาก่อนพี่น้องคะดาวโจน VIP ดาวโจน VIP พิมพ์ขึ้นมาก่อนเดี๋ยวจะให้ดาวโจน VIP ก่อนแล้วก็ค่อยให้ทุกคนนะคะไปขอเลขเล่าเฮียหมู่อื่นพรุ่งนี้เฮียจะให้เลขอะไรนี่มีหลายเฮียมากเลยนะวันนี้นะมีทั้งเฮียมักเฮียหมีนะ ทุกคนวันนี้เจ๊อยู่เนี่ยมีหลายเฮียมากผมไหมเฮียมักเฮียหมีเฮียฟิกทุกคนคือแบบว่าอยู่ด้วยกันหลายเฮียมากอะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกดไลค์กดแชร์ดันคอมเมนต์ขึ้นมาเดี๋ยวสิให้น้องให้หวยค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวจะให้น้องให้หวยนะอ่ะเร็วๆเร็ว
ยังไม่คิดเลย ยังไม่ได้คิด
ดูคิดสิรีบๆคิด ฝ่าวคิดค่ะฝ่าวคิดอ่ะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ดันคอมเมนต์ขึ้นมาเลยนะคะใครอยากได้เลขเฮียฟิกพรุ่งนี้นะพิมพ์ขึ้นมาดันขึ้นมาแต่ก่อนอื่นพี่น้องคะไปเอาดาวโจรก็เนาะเดี๋ยวสิไปสืบไปแทงบ่ท่านพี่น้องคะเมื่อนี้เดี๋ยวสิให้ดาวโจร VIP กันเด้อให้ดาวโจร VIP ไปแล้วพี่น้องจ๋าให้เขาไปซื้อลิงก์ด้านล่างเด้อวันนี้ลิงก์ด้านล่างนะคะเป็นของบ้านตีน้อยนะทุกคนนะเจ๊ให้แนวทางดาวโจร VIP นะคะวันนี้นะให้ที่วิ่งรูดศูนย์จากทุกคนจ๋าวิ่งรูดศูนย์แล้วก็6นะ0 2 0 5 6 6อย่างแน่6 3 6 9พี่น้องคะฟันขาดที่0660นะคะวันนี้นะ3ตัวให้ที่502 269ใครชอบเอาไปตามใครไม่ชอบปล่อยผ่านใครแคปเสร็จแล้วพิมพ์คำว่าลาวค่ะ